รายการนี้เป็นรายการวาไรตี้กินเที่ยว เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสมมาปนมากับเนื้อหารายการในบางช่วง ทางรายการจึงขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ศูนย์ทันตกรรม Dental Planet
ว้าว こんにちは
こんにちは
Welcome to Japan いらっしゃいませ
Japan I'm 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 แก๊ปเปอร์วอริตนินคอม
I'm อะไรเล่า I'm มันภาษาอังกฤษ
เอาเหรอ
เออ
สมัสังคิมูจิ
กิบ
อีกอีก
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
อันนั้นหนังผู้ใหญ่แล้วไม่เกี่ยวกันแล้วสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันดีกว่าสวัสดีครับ
เอาเหรอเอาเหรอ โอเคสวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะเข้าสู่รายการไลฟ์สาระ
ไลค์สาระ on the way
on the way กับผมแก๊ปเปอร์ครับ
กับผมไกด์ครับผม
วันนี้เราพาคุณผู้ชมครับมาอยู่กันที่ญี่ปุ่น
โอ้โหญี่ปุ่นมากดูจากสไตล์การแต่งตัวของเราสองคนนะฮะ
ใช่ฮะ ถามสิว่ากูร้อนไหมเหงื่อกูแตกขนาดนี้
ญี่ปุ่นนี่เขาร้อนขนาดนี้เลยเหรอพี่
คือจะบอกว่าที่นี่เนี่ยอากาศช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยมันเป็นช่วงแบบว่าหน้าร้อน summer ซึ่งคนโตเกียวที่เนี่ยเดี๋ยวเขาเดินกันผ่านผ่านมาเนี่ยเขาจะแบบจะมองเราเป็นตัวประหลาดมาก
summer อ๋อ
อย่างนี้เลยเออ
อ๋อเขาเขาไม่รู้ไม่ใช่แต่เราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่องแน่นอนฮะ
เนี่ยสังเกตป้ายแบบเต็มข้างทางเลยญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
ญี่ปุ่นหมดเลยนะทะเบียนรถทะเบียนรถที่ญี่ปุ่นหมดเลยวันนี้
ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นพี่เนี่ยโอ้โหอ่านไม่ออกจริง
คือคือเราลงทุนมาก บอกทำไมนอขอชอกรุงเทพ
ๆผมอ่านไม่ออก
อ่ะวันนี้นะเราพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่เขาเรียกว่าชุมชนญี่ปุ่นที่สุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่งครับ
ครับผม ครับผมนะฮะซึ่งด้านในก็จะมีนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารร้านตัดผมร้านกาแฟทุกร้านวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่มีงบประมาณมากพอที่จะไปญี่ปุ่นหรืออยากจะใช้ชีวิตแบบญี่ปุ่นสักนิดนึงก่อนที่จะไปที่ญี่ปุ่นจริงๆ
อ่าฮะ ใช่ ครับ อ่าฮะ อ่า ครับ
ที่นี่มีหมดเลยให้ชอบให้กินให้เที่ยวตลอดทั้งซอยเลย
ถูกต้อง อย่างคอนเซ็ปต์รายการเรารายการเรากินเที่ยวเดี๋ยวคราวนี้มาดูดีกว่าว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปร้านไหนกันครับมา
ไปครับผม
นี่เห็นไหมหมาหัวหมาเห่ายังเป็นเสียงภาษาญี่ปุ่นเลยงง
ถามว่าอะไรอ่ะ
คิบุจิ และตอนนี้ฮะแก๊ปเปอร์นะฮะพาคุณผู้ชมครับมาอยู่ที่ร้าน เอส เอ บี Coffee and Restaurant yeah
เจ๊ใหม่เจ๊ใหม่กูปี้กูปี้เจ๊ใหม่
ฮะ กูปีเจ๊ใหม่
เจ๊ใหม่เจ๊ใหม่
เจ๊ใหม่เป็นใครอะกูปีวะ
เจ๊ใหม่
อ๋อเจ๊ใหม่ใหม่
เออ
แดกครับนะฮะอันนี้เป็นร้านกาแฟร้านแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมมาเพราะเนื่องจากว่ามาที่เราต้องต้องแบบชิลๆกินเบเกอรี่กินกาแฟก่อนที่จะไปเดินกินอย่างอื่นของหนักๆทำไมฮะ
<laughs> แต่ ผมเห็นครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะไม่ผมไม่เคยเห็นแบบมีเครื่องทำกาแฟแบบใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
อ่าฮะ ไหนวะนี่
ร้านนี้นะฮะมี coffee machine อยู่นะครับทางด้านขวามือของผมนี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ
เนี่ยแล้วเดี๋ยว Coffee Machine
มันต้องแบบอินเตอร์อินเตอร์นิดนึงอ่าว่าเราอยู่ชุมชนญี่ปุ่น
อ๋อ yeah โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าว่าจะมีอะไรกินบ้างแต่คนในร้าน พูดภาษาญี่ปุ่น แล้วเขาบอกว่าภาษาอังกฤษได้ไหมบรรลัยแล้วภาษาอังกฤษก็ไม่ได้
เอ้ยภาษาอังกฤษผมพอได้อยู่ จะคอยดู
อ่ะ
ตามผมมาครับผม
แหมเล่นมุกเล่นมุก
Pizzicato five.
ย่าโหบรรยากาศร้าน
東京近郊
ไม่ใช่เราต้องเราต้องค่อยๆพูดคนนี้จิวะอ่ะไอไอยองไอโอ้ยไทยเราทำไมเนี่ย
อันอันยองอ๋อ
ดูเจ้าของร้านพูดภาษาแต่ญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ
ก็ลอง ลองไปดูก่อนถ้าภาษาอังกฤษได้ก็ speak กับเขาสักนิดนึง
ฮะนะ อ่ะ โอเคโอเคนี่คนนี้จิวะใช่ไหมนี่
こんにちは
คนนี้จิวะ
こんにちは。
ใช่ไหม I I want
Yes.
กาแฟ
カフェ。
กาแฟโคโคโคคี
コーヒー。コーヒー。
coffee coffee yeah
อืมงานเข้า
and and the bakery yeah
ケーキ。
you okay
ケーキ。
เคกิ
okay what what you need
わかこ。
วากาโกะ
อ๋อ
วากาโกะวากากิ
ว่ามันว่า no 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 ฮีวาบากิ
วากาโอะ วาวากิ
わわき。
คืออะไรวะ
รองเท้าแตะ
โอเค I I I want ดิ้งดิ้งดิ้ง eat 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 โอเคโอเค
オッケー。座って
สับ
ください。
สับแต่โอเคสดับตาสับเตสับเตเต
座ってください。
โอเค
เตเตนี่นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย นี่ตัวนี้ โอเค
Pizzicato five.
東京近郊せんまん人のピチカートマニアの皆さん、こんにちは。私、ピチカートファイブの広報担当の細川俊之です。今あなたがお聞きになっているのは、
どうもありがとう
เฮ้ย
ピチカートファイブ。
เราจริงๆอ่ะเราควรจะไปพวกชุมชนแดนแบบประดิบที่เป็น
ก็นี่ไงแดนประดิบ
ไม่โอ้โห
โอ้โห เร็วมากเร็วเร็วไปไหม
very quick quick
อันนี้จะเป็นไอซ์コーヒーです。
ไอ
ไอซ์
アイスコーヒー。
ไอซ์กอคี
เป็น black นะคะเป็น
ไอ coffee
black coffee ใช่ค่ะ
black โอเคโอเคห
ไอ coffee
แล้วก็มีไซรัปด้วยไซรัป
รือหรือที่เรียกว่า black coffee บ้านเรา black coffee อ๋อ
จะแยก
milk and น้ำเชื่อมใส่หลับโอเค
ไซรัปค่ะ
น้ำเชื่อมอ่า
นี่เป็นไอซ์คาปูชิโน่
ไอคาปูชิโน่
อ๋อ
yeah อันนี้เป็นไอหยัง
มันเป็น ไอซ์มัทฉะลาเต้
ไอ
มัทชา
มัทฉะไอซ์มัทฉะ
มัทฉะมัทฉะอ๋อมัทฉะแปลว่าชา
ใช่ค่ะ
ชาเขียว
ชาเขียว โอเค yeah thank you
อาริกาโต
ありがとう
Pizzicato five.
เออ
go ฟุตบอล
no
go ใส่มัน
ไม่ใช่
Pizzicato five.
東京近郊せんまん人のピチカートマニアの皆さん、こんにちは。私、ピチカート
น่ากิน
อืม
ファイブの
นะพี่นะ
มากครับคือจะจะบอกคุณผู้ชมว่าคือบางคนบอกว่าเอ้ยไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเลย
ครับผม เออ
จะมากินเนี่ยมันลำบากไหมจริงไม่ลำบากหรอกเพราะเขาจะมีพนักงานคนไทยอยู่ที่นี่ร้านอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับผมคือพนักงานคนไทยเนี่ยก็จะแบบว่าต้อนรับแต่ทีนี้เนี่ยการที่ใช้ภาษาในการต้อนรับเนี่ยเขาจะใช้เป็นภาษาญี่ปุ่น
อ่าฮะ เออ ใช่ครับเพื่อให้มันได้แบบ
และการสื่อสารอะไรแต่ละอย่างคือเขาอยากให้บรรยากาศที่นี่มันเป็นญี่ปุ่นจริง
อ่า ใช่เลยครับแล้วก็ซึ่งอาหารเนี่ยก็จะคล้ายๆกับจริงๆก็คล้ายๆกับบ้านเราเนี่ยแหละแต่ว่าเรื่องของบรรยากาศเรื่องของความรู้สึกเรื่องของทัศนียภาพต่างๆเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเรามาอยู่ในเมืองญี่ปุ่นจำลองแบบเล็กๆอ่า
ๆอ่ะ โอ้โหอะไรพี่ต้องต้องการจะสื่อ
อะไรนะ น่ากินมากมันเป็นภาษาภาษาทางการเขาจะแบบ
อ๋อ ใช่เหรอ
ภาษาไม่ทางการ
แล้วเวลากินไปแล้วอ่ะ ไม่ใช่กินไปแล้วโอ้ยอย่างงี้ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อ่าพี่เป็นพี่เนี่ยพี่จะเริ่มกินอะไรก่อน
คือจริงๆเนี่ยมาร้านแบบนี้เนี่ยนะฮะ
เออ
บรรยากาศเป็นญี่ปุ่นแบบเนี้ย
ครับ
พี่ต้องเริ่มจากกินน้ำเชื่อมก่อนนะฮะใส่
พี่จะบ้าเหรอโอ้โหโอ้ยผมจะตบหัวพี่แล้ว
สิริชัย
เอาเหรอ
แต่ไม่ขอพูดนะกินดีกว่าแล้วเดี๋ยวสุดท้ายมาดูว่าจะอร่อย
ครับผม
Pizzicato five.
東京近郊せんまん人のピチカートマニアの皆さん、こんにちは。私、ピチカートファイブの広報担当の細川俊之です。今あなたがお聞きになっているのは、ピチカートファイブの
ศูนย์ทันตกรรม เดนทัล แพลเน็ต คลินิก คลินิกที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้บริการกว่า สิบ ปี พบกันได้ที่ อเวนิว รัชโยธิน เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ รังสิต และเซ็นทรัลพระรามเก้า รอยยิ้มของคุณคือยิ้มของเรา
ที่เราอิ่มร้านนี้ไปนะฮะเดี๋ยวเราเดินดูร้านข้างหน้าเพราะว่ายังจะมีเขาเรียกว่าร้านของกินเนี่ยอยู่อีกประมาณหนึ่ง
ยังไม่หายหนาวอีกเหรอพี่
อะไรนะ
ยังไม่หายหนาวเหรอ
ถ้าพักไหลขนาดนี้หนาวมั้งคะ <laughs> ร้อนจะตายเดี๋ยวข้างหน้าจะมีอีกร้านหนึ่งฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะอร่อยแค่ไหนเพราะเป็นร้านเบเกอรี่เหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยอร่อยแล้วก็ไม่แพงด้วยไป
พี่จะเอามาเทียบกันอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยของญี่ปุ่นทั้งทีต้องเต็มที่จัดเต็มไป
โอเคป่ะพี่
ไป และตอนนี้ฮะไกด์เรามาถึงละมึงจะเล่นทำไมเนี่ย
อ้าวที่จอดรถเขาอะ
เขาบอกว่าห้ามควายเล่นขวางประตู
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้มาถึงอยู่ที่ร้านคัสตาร์ดครับร้านนี้ต้องบอกว่าคนเยอะแล้วก็มีขนมที่น่ากินเยอะมาก
ครับผม
ตามมา
ขนมปังทั้งนั้นเลยนะพี่
ถูก เห็นไหมอ่านออกไหม
โห
เราเปิดทำการทุกวันเก้าโมงแปลไม่ได้หรอก
<laughs> เวลาเปิดครับเวลาเปิดเก้าโมงถึงนี่ฮะ
เข้ามาเข้ามา
Open ก็เขียน อยู่
Open Open เออ
every day ด้วย
มา everyday นะฮะดู บรรยากาศขนมในร้านจะจะมีความน่ากินแล้วก็
หอม
กลิ่นหอมเบเกอรี่มากๆนะดูดูนี่ฮะดูจากขนมซะก่อนนี่ยังไงเยอะป่ะ
หอม
แต่เราก็ไม่ค่อยรู้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนญี่ปุ่นหรือว่าคนที่มาซื้อของแถวนี้เนี่ยเขาชอบกินอะไรเด็ดๆเพราะอย่างเราอย่างมากไปก็ซื้ออะไรวะขนมอะครัวซองอะขนมปัง
พี่กินอย่างนั้นเหรอ
โดนัท ไม่ใช่นะพูดถึงเปรียบเทียบอะ
อ่ะถ้าสมมติพี่ไปซื้อพี่ไปซื้อพี่กินอะไร
คนคิด ถ้าพี่มาถึงพี่จะซื้อแบบที่มันเป็นอย่างช็อกโกแลตอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นที่แบบเอ่อหมูขนม
อ๋อ
อะไรประมาณอย่างเงี้ยเออ
หมูหนม
เออ
แต่เป็นผมเนี่ย ผมจะกินอะไรคล้ายๆแบบนี้
อืม
นะฮะ หรือไม่ก็เป็นแบบเป็นกล่องอย่างนี้เป็นแซนด์วิชเป็นอะไรแบบนี้ไปนะครับครัวซองแฮมชีสอะไรอย่างเงี้ยน่ากินอย่างอันนี้ก็อะไรเนี่ยอุ้ยแซนด์วิชผักขมอ่ะน่ากินอ่ะ
ไหน
แซนด์วิชผักขม
ราคาพูดถึงราคาราคาไม่ได้แพงนะราคาอยู่กลางๆแบบหกสิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาท
กลางๆ เหมือนเหมือนขายในห้างทั่วไปอ่ะเหมือนขนมปังที่ขายตามห้าง
เออใช่ แต่เราก็ต้องหาคนที่มาแนะนำเราได้ก่อน แต่ลูกค้าเยอะมากดูคุณผู้ชมลองดู
ซาลาเปา
นี่เห็นไหมเขามีที่หนีบกับนี่เวลาเราซื้อเราต้องหนีบอย่างงี้
เออพี่บางทีใส่ถุงก็หยิบก็ได้เออเขาให้คีบแบบพวกอย่างนี้ไง
ฮะ อ้าวเหรอ เฮ้ย มันต้องมีมันต้องมีแบบร้านเด็ดๆครับคุณพี่สวัสดีครับ
ไม่ใช่ร้านเด็ดๆสวัสดีครับ
นี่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 คุณพี่คนนี้ ถามก่อนว่าร้านคัสตาร์ดคานาคุมุระเนี่ยเขามีขนมอะไรเด็ดๆบ้างฮะเด็ดๆที่แบบลูกค้าประจำ
อ๋อจะเป็นคัสตาร์ดอะที่ว่าขายดีที่สุดใช่
คัสตาร์ด คัสตาร์ดแบบไหนอันไหนเอ่ยอยู่ไหน
อืม
แบบนี้ค่ะ
เอ่ย
ว้ายบ้านนอกไม่รู้จักคัสตาร์ดโอ้ยพี่ก็
คือไม่รู้ว่าเขาวางตรงไหนไง
นี่ผมเห็นมาตั้งแต่ตอนเดินเข้าร้านแล้วแบบนี้เขาเรียกคัสตาร์ด
โอ้โหทางยาวมาก นี่อันนี้เป็นคัสตาร์ดใช่ไหมฮะอืมอันนี้คือของขึ้นชื่อ
อืม
เลยที่เวลาส่วนมากลูกค้ามาก็จะมากิน
ลูกค้ามาต้องซื้อ
แล้วอันอื่นมีอีกไหมฮะ
อันไหนจะเป็นพวกแซนด์วิชอะค่ะจะเป็นแซนด์วิชใช่
อ๋อเป็นแซนด์วิชคือที่ทานกันง่ายๆที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นขอเวลาช้อปปิ้งคัสตาร์ดนี่สามารถแกะกินได้เลยไหมฮะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวจะติดใจ
อ๋อ
อ๋อ
นั่นน่ะ
มันมันมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เราก็ตกใจได้อยู่มากทานได้ไหมไม่ได้ค่ะเฮ้ยทำไมวะทำอะไรผิดไม่กินไม่ได้งั้นขอช้อนหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาเลยเอาเลย
อ่า
เป็นไง
หวานแล้วก็แบบหอมมันไม่ได้แบบหวานมากจนเกินไปที่จะแบบว่าทำให้เลี่ยนขนาดนั้นอ่ะ
เหรอ
จบไปให้ถึงก้นๆค่ะ
นี่ขนาดผมไม่
ต้องจกไปให้ถึงก้นๆ
นี่ขนาดผมจกยังไม่ถึงนะเนี่ย
เชื่อป่ะต่อให้ให้ไกด์มันพูดผมก็ไม่รู้สึกถึงรสชาตินั้นเพราะไม่เคยชิมมาก่อนมันเป็นนมป่ะมันเป็นนม
เป็นนมค่ะ
กินไม่ได้อ่ะไปพี่ไปเซนวิชเถอะปล่อยให้มันกินไป
อร่อยมากพี่พี่แบบโอ้โห
ไอ้พวกไม่เคยกินคัสตาร์ด
โหพี่พี่อ่ะไม่เคยกินเสียชาติเกิดมากเลยเกิดมากินนมไม่ได้เนี่ย
อันไหนฮะแซนด์วิชอันไหนที่แนะนำ พี่กี่บาทนะพี่เฮ้ยสิบสองบาทไม่แพงดูหมูหนาขนาดนี้
หนาจริง
หนากับหมูปิ้งที่บ้านอีก
<laughs>
เอออร่อยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าใครจะมากินเนี่ยเปิดทุกวันไหนครับ
จะปิดแค่ปีใหม่กับสงกรานต์
อ๋อปิดปีใหม่สงกรานต์อ๋อเขาบอกว่าเปิดทุกวันเวลา
ทุกวันเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
เก้าโมงเช้าสามทุ่มนะครับใครที่อยากจะมาชิมก็มาได้
ได้
สุขุมวิทสายสามทับหนึ่งร้านนี้พนักงานคนนี้คนสวยชื่ออะไรครับ
ชื่อทุเรียนค่ะ
ฮะ
ทุเรียนค่ะ
ชื่อทุเรียนเข้ามาบอกว่าอยากกินทุเรียน
ทุเรียน นี่
<laughs> อ๋ออยากให้พี่รู้เรียนแบบแนะนำแบบอาหารอะไรอย่างนี้เข้ามาเจอได้
ด่าหน้าให้ อืมได้ฮะ งั้นมาเจอได้เพราะว่าที่นี่แนะนำว่าเป็นคัสตาร์ด
คัสตาร์ดค่ะ
รสดั้งเดิมแล้วก็เป็นรสวานิลา
ใช่ ค่ะ
นะฮะลองมาชิมดูถ้าใครว่าไม่อร่อยนะฮะต่อยหน้าน้องทุเรียนได้เลยนะครับ
จะบ้าเหรอพี่แม่บอกให้ต่อยหน้าพี่เหรอ
เรื่องอะไรอ่ะดูอยู่อ่ะโอเคงั้นขออนุญาตไปเดินชิมเรื่อยๆก่อนละกันเน
เอ้า
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อะมีอะไรบอกอร่อยบ้าง นอกจากนะคุณผู้ชมที่เราจะพาคุณผู้ชมมากินแล้วเนี่ยที่นี่เขายังมีเรียกว่าซื้อของฝากหรือว่าซื้อของที่เป็นของที่ระลึกจากแบบประเทศญี่ปุ่นก็ได้เหมือนกัน
ครับ มาช้อปปิ้ง
ใช่เขาชื่อว่าอะไรนะ
กินอิ่มแล้วก็ต้องมาแบบมาช้อปปิ้งต่อ
ใช่ เนโอชื่อร้านว่าเนโอนะฮะก็
อันนี้ที่ไปมองคือจำไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่อภาษายากมากอ่ะเดี๋ยวเราเข้าดูดีกว่าครับว่าข้างในจะมีอะไรมาฝากหรือสามารถซื้อฝากกันได้นะฮะป่ะ
เออ
นี่
โอ้โหเปิดเข้ามาปั๊บรู้เลยต้องเดินมาอะไรก่อนรู้ไหมพี่
นี่ฮะเดินมาฝั่งนี้ก่อนเลย
นี่ ต้องเดินมาตรงนี้ก่อนเลยอันนี้นะครับเป็นของที่แบบว่าไปใครไปญี่ปุ่นก็ต้องซื้อกลับมาฝากเพราะมันอร่อยมาก
ใช่ครับซึ่งที่นี่เนี่ยไม่ต้องถ่อไปกันถึงญี่ปุ่น
ฮะ
สุขุมวิทสายสามทับหนึ่งฮะชุมชนคนญี่ปุ่นก็มีขายเหมือนกัน
ถั่วต้วม
ซึ่งราคาก็แปดสิบบาทจริงๆไม่แพงนะเพราะผมว่าถ้ากินจริงๆแล้วก็ก็อิ่มอยู่นะกล่องนึงเนี่ยนี่มีชอบด้วย
แต่แต่แต่ไม่รู้ว่า
มีเนี่ย มีขนมประเภทแบบอย่างเงี้ยถ้าใครที่แบบอยากจะมากินน่ะชอบซื้อเนี่ยแน่นอน
แต่ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นรสอะไรอะสิ
เอออ่านไม่ออกอีกแล้วฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะเดินชมดีกว่าว่าที่ร้านเนโอนี้เนี่ยจะมีอะไรขายบ้างอย่างแรกไอ้พวกเห็นแกกินให้มันดูไปก่อน
มันน่ากินจริงนะดู
ไกด์ นี่มันใช้ไงวะอ่านดิเร็วเข้าแล้วแปลด้วยเดี๋ยวจะรีบใช้จะซื้อไปไว้ที่บ้าน
โอ้โหยากละ ยากละ
เอ๊ะอันนี้มันอันนี้มันใช้ยังไงอ่ะไอเนี่ย
อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นสารกันชื้น
เหรอแล้วอันเนี้ยที่ปิดปากปะ
อันนี้ <laughs> ปิดปากใช่พี่พี่ต้องเอาตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นที่ตรงไว้ตรงกระพุ้งแก้มเออแล้วจะเข้าไปตรงกลางร่องพอดีเลย
อ๋ออุดเงี้ย
<laughs> เฮ้ยพี่ ผมหิวแล้วอ่ะ
ฮะ
หิวอีกแล้วอ่ะ
จีลมล่มเดี๋ยวพี่เดินไปดูฝั่งนู้นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปเลยไปกิน
โอเคพี่แต่พี่อย่าลืมซื้อไอ้นี่ให้ผมด้วยนะแกงกะหรี่อ่ะที่มันเป็นเป็นกล่องอ่ะ
โอ้ยสิริชัย
มันอร่อยมากเลยพี่ความเผ็ดระดับห้านี่แบบโคตรอร่อย
ไปไปไป งั้นไปซื้อไปซื้อของกิน
โอเคไป
ศูนย์ทันตกรรม Dental Planet Clinic คลินิกที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้บริการกว่า สิบ ปี พบกันได้ที่ Avenue รัชโยธิน เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รังสิต และเซ็นทรัลพระรามเก้า รอยยิ้มของคุณคือยิ้มของเรา
และนี้เราสองคนนะฮะกิน
ครับ
ช้อปปิ้งแล้ว
ฮะ
ไอ้ไกด์บอกมันหิว
หิวจริงๆพี่
เดี๋ยวเราจัดให้ครับร้านตรงข้ามนี่ฮะร้านอาหารญี่ปุ่นนิชิมุระ
ทาโกยากิ
ย่าซึ่งการกินครั้งนี้พี่จะทำให้น้องกินเองครับอ่ะ
จริงเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝากนะฮะ
ให้เขาทำให้กินไม่ได้เหรอ
อะไรนะ
ให้เขาทำให้กินไม่ได้เหรอ
เฮ้ยไม่ต้องพี่เตรียมพร้อมขนาดนี้ไกด์
โอ้โห
ขอให้น้องโชคดี I love you ไปข้ามมา
ไม่ปรึกษาเลยจะทำให้เรากินเอาเอาเอาลองดูลองดูจะดูว่าพี่แก๊ปเนี่ยจะมีปัญญาปั้นได้เป็นลูกกลมๆหรือเปล่านะฮะสำหรับทาโกยากิครั้งนี้นะครับ
あの子もこの子もみんな急いで歩いているよ。電信柱の陰から。
ต้อนรับนะครับน้องสิริชัยเดี๋ยวพี่จะทำให้ทานอันนี้เดี๋ยวพี่ก็สอนนี่
อ้าวไม่พูดภาษาญี่ปุ่นเหรอพี่
เทรนเนอร์เฮ้ยไม่พูดอ่ะอันนี้คือถืออย่างนี้เหรอฮะ
น้ำมันนะคะ ร้อนนะคะเพราะเตา
อ่า
warm อยู่
อ่าแล้วเราก็หยอดเลยหยอดเยอะไหมอ่ะ
เออ ก็ครึ่งเตาอะค่ะ
ครึ่งเตา
โอเค
เราเอาตรงกลางๆก็ได้ใช่ไหม
ค่ะกลางก็ได้ โอเคก็
อ่า
เออ
อ่าต้องกี่อันครับสองแถวใช่ไหมให้มันกิ้งรวมกัน
ก็ ค่ะ
อ่าอุ๊ยเยอะไป
ไม่เป็นไร เพราะอยู่ในเตา
อ่าอ่าอันนี้เรียบร้อยอ่ะเก็บแป้งครับแป้ง
แล้วก็ใส่ตรงนี้เป็นชิ้นปลาหมึก
อ่าลูกชิ้นปลาหมึก
ประมาณสามชิ้นค่ะ
ประมาณสามชิ้นสิริชัยชิ้นเล็กๆไปแล้วกันนะ
ชิ้นใหญ่ไม่ได้เหรอพี่
ละโมบนะมึงเนี่ย
พี่ครับแล้วเขาเขามีที่คีบไม่ใช่เหรอ
อ่า ทำไมอ่ะ
いつだって忘れないエジソンは偉い人、そんなの常識。
ดูสิเนี่ยพี่เขาทำ professional พี่ทำโอ้โห
คือนอกนอกก็ได้ไม่ต้องมาแนว
professional นะฮะพี่นี่ทำอะไรก็ไม่รู้ ผมรอกินอยู่นานมากแล้วนะพี่แก๊ป
คือเข้าใจไหมมันต้องรอให้สุกมันเป็นเตามันเป็นไฟฟ้ามันรอให้สุก
แก๊สค่ะ
เออมันเป็นแก๊ส
เออเห็นไหมไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แก๊สค่ะ
พี่พูดเลยผมจิ้มเลยโอ้โห
เออ ต้องใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่า
เห็นไหมเนี่ยพี่ให้เขาทำแต่แรกก็หมดเรื่องละ
อ๋อเครื่องมันจะแน่นใช่ไหมครับ
ค่ะมันจะแน่นจะได้ทำง่าย
อันนี้เขาเรียกว่าแน่นจริงๆ
เออ
ถ้ากินแถวบ้านผมจะมีวิญญาณปูกับเศษผักที่เหลือจากร้านส้มตำที่เหลือมันจะเป็นแป้งล้วนๆ
เออ พี่ครับเดี๋ยวทาโกะบ้านพี่เขาใส่ปูกันเหรอทาโกะเนี่ยเขาใส่ปลาหมึกทาโกะมันแปลว่าปลาหมึกครับ
ใส่อย่างอื่นไม่ได้เหรอพี่จริงๆแล้วอะ
ๆ ใส่ได้ค่ะ
ใส่ได้เว้ย
แต่ที่นี่ขายแต่ทาโกนะคะ
อ๋ออันนี้ขายแต่คาโกะ
ค่ะ
ทาโกะมันแปลว่าอะไรปลาหมึกครับพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใส่แต่ปลาหมึกเท่านั้นซึ่งจริงๆเนี่ยทาโกะมันคือหนวดของปลาหมึกยักษ์
โอ้จริงเหรอพี่
นะฮะ
อุ้ย หน้าตาน้องผมไม่น่าฉลาดนะฮะ
แต่แต่พี่นี่ไม่รู้เลยนะพี่
โง่เลยอ่ะเดี๋ยวรอกินเดี๋ยวรอกินอันนี้รอ
มันนานเว้ย ชักช้าอยู่นั่นแหละโอ้ยเมื่อไหร่จะมาเสิร์ฟเนี่ยบอกว่าจะทำพี่จะทำให้กินน้องหิวนู่นนั่นนี่
จะบ่นอีกนานไหม
เอามาแล้วเหรอมาแล้วเหรอครับโอ้โห
กินไป
แหมพี่ให้แบบว่ามีแบบไอ้นี่ไม่ได้เหรอมารยาทแบบว่าเออ
อ๋อมาเรียกมาเรียกมาแล้วโอเคโอเคห้าสี่สามสองได้ราคา
เออมันต้องอย่างนี้เออ
อ่ะเสร็จหกชิ้น
ครับ
ทาโกยากิ
ครับผม
ชิมซะ หิวมากไม่ใช่เหรอป้อนเลยนะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อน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 
เฮ้ยไม่ใจว่ะทำรายการแบบนี้ไปทำรายการเจ๊เอ๋เบบีไป
จะเอเบบีอ่ะอ่ะผมป้อน
ไม่เป็นไรกินก่อน
<laughs>
กินก่อน
โห
อร่อยไหมคือจะบอกวิธีการทำมันทำยากนะแต่ว่าใครที่บอกอยากกินทาโกยากิของแท้ๆหรือว่าเขาเรียกว่าไส้แน่นเนื้อแน่นเนี่ย ที่สุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่งครับชุมชนคนญี่ปุ่น
ครับผม
เพราะอย่างกินบ้านเรามันก็บางทีอาจจะแบบเขาเรียกว่าราคาถูกอาจจะไม่แพงมากวัสดุหรือว่าวัตถุดิบเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยวัสดุวัสดุว่ามันเป็นก่อสร้างนะ
สนุก ก่อสร้างไหมพี่
วัตถุดิบเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ขนาดนี้ไง
โอ้โหพี่
โหไกด์ ทาโกะไก่พวกเด็กของมึงเนี่ย
<laughs> ไม่มันมันมันใหญ่ มันมันใหญ่
เดี๋ยวกูขอ พี่มีช้อนไหมครับ เดี๋ยวให้กินช้อนดีกว่าเพราะว่าดูจากทรงน้องแล้วไม่ฉลาดในการใช้ตะเกียบอะครับไอ้ใช้ไม้จิ้ม เห็นไหมต้องลำบากพี่เขาไปเอาเนี่ยฮะ
อร่อย
ดูอร่อยไหม
อร่อยจริงๆพี่
อ่ะนะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะมาทานทาโกยากิแบบนี้ก็สามารถมาได้นะครับที่ร้านนิชิมูระนะฮะสุขุมวิทสามสิบสามทับหนึ่งนะฮะชุมชนคนญี่ปุ่นนั่นเองและก่อนจากกันในวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆแบบนี้จากนิวนิวนั่นเองนะฮะจะดูจักหาซื้อเสื้อผ้ากันได้แน่นอน
ใช่ครับผมหรือติดตามเราได้ทาง Facebook ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไลค์สาระ ดอท ที วี นะฮะหรือว่าใครอยากจะไปดูภาพหลุดๆนะฮะไปติดตามเราได้
ใช่แล้วฮะ
follow เราได้นะฮะ Instagram ของเราไลค์สาระทีวีหรือว่าทาง Twitter นะฮะ แอท ไลค์สาระทีวีเช่นกันครับผม
ใช่แล้วครับสำหรับใครที่อยากแนะนำรายการแนะนำร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยวอีเมลของเราเลยนะฮะทางไลค์สาระขีด on the way at hotmail dot com ครับผม
ติดตามเราได้นะฮะทาง Travel Channel Thailand True Vision 73 นะครับ
ทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บกินต่อกินต่อกินต่อ
กูไม่พูดก่อนเหรอ
อ่ะ
กูว่าเราควรจะพูดแล้วก็คนที่ชื่อว่าโอเค
โอเค วาดชิไกเดคุง
วาตาชิเอ่อแกปเปอร์ซัง
เออ อันนี้ไทยแล้ว
อ่ะนะแกปเปอร์ซังใช่ไหมอ่ะ
ไทยแล้ว กาแฟดำเนี่ยเหมาะสำหรับคนแก่อย่างพี่ครับ เชิญชิมกาแฟดำก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวใส่น้ำเชื่อมดิพี่
ลืม สื่อสารลำบากมากครับ เพราะว่าการจะมากินแบบนี้เราต้องมีเรื่องของพื้นฐานของด้านภาษาด้วย อันยอง อืมโอเค I want eat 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 โอเคโอเค yeah โอเค yeah
น้องมัวเลยกัน พี่พี่ หนึ่งสองสาม อร่อยไหม
อร่อย
นี่ครับพี่